ท่านประธานสภาที่เคารพ ดิฉันวรรณวิภาไม้สน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล สัดส่วนเครือข่ายแรงงาน ขออภิปรายร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญาฉบับที่พศ ในฐานะที่ดิฉันเป็นผู้หญิง เป็นแม่ ซึ่งเกี่ยวข้องกับกฎหมายฉบับนี้โดยตรง ท่านประธานคะ ในวันที่ แปด มีนาคมของทุกปี หรือวันสตรีสากล แรงงานหญิงในภาคอุตสาหกรรมต่างๆ โดยเฉพาะภาคอุตสาหกรรมสิ่งทอ ได้มีการรวมตัวกันเดินรณรงค์และแถลงการข้อเรียกร้องต่างๆ ที่มีจุดเริ่มต้นมาจากการต่อสู้กับการกดขี่ขูดรีดจากระบบทุนนิยม และชนชั้นนายจ้างที่เห็นกำไรสำคัญมากกว่าคุณภาพชีวิตของคนทำงาน จนต้องมากดขี่ด้านเวลาการทำงานหลายชั่วโมง เพื่อแลกกับค่าแรงที่แสนต่ำ และหนึ่งในข้อเรียกร้องของวันสตรีสากลก็มีเรื่องการทำแท้งที่ปลอดภัย รวมอยู่ในนั้นด้วย อีกสิ่งหนึ่งที่เป็นประเด็นสำคัญก็คือความไม่เท่าเทียมระหว่างแรงงานผู้หญิงและแรงงานผู้ชายภายใต้อุตสาหกรรม จนถึงขั้นว่าในหลายที่หากแรงงานหรือพนักงานหญิงเนี่ยมีการตั้งครรภ์ขึ้นมาเนี่ยต้องมีการเรียกร้องไกล่เกลี่ยให้ลาออกจากงานทันที หรือแม้แต่แรงงานหญิงที่ต้องดิ้นรนเอาตัวรอดจากสภาวะที่การทำงานหางานทำใหม่เนี่ย ถือเป็นเรื่องที่แสนยากลำบากในที่สุดในขณะนี้ ก็จำเป็นที่จะต้องรีบคลอดรีบหายเพื่อที่จะกลับมาทำงานให้ไวที่สุด เพราะไม่เช่นนั้นก็จะสูญเสียรายได้ต่อครอบครัวไปอีก นี่เป็นอีกเหตุผลที่ทำให้ผู้หญิงหลายคนคิดหนัก เพราะต้องการรักษางานไว้เพื่อไม่ให้หลุดมือไป ท่านประธานทราบไหมคะว่า อีกข้อหนึ่ง ที่ไม่มีความไม่เท่าเทียมกันอย่างมากคืออะไร สิ่งที่ไม่เท่าเทียมกันก็คือวิธีคิดค่ะ ทั้งอุตสาหกรรมและในประเทศนี้ชอบคิดว่าการลาคลอดและเลี้ยงดูบุตรนั้นถือเป็นหน้าที่ของผู้หญิงเท่านั้น ทั้งที่แท้จริงแล้วควรให้สิทธิการลาคลอดโดยได้รับค่าตอบแทนหลายวันมากขึ้น และให้เลือกลาได้ทั้งพ่อหรือแม่ นี่คือสิทธิ์ที่แต่ละครอบครัวควรเลือกเองตามบริบทของครอบครัวนั้นๆค่ะ เพราะวันลาคลอดที่ระบุไว้ในกฎหมายคุ้มครองแรงงานฉบับปัจจุบันนี้มีเพียง เก้าสิบแปด วันเท่านั้น แถมอีกแปดวันวันหลังสุดท้ายเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าจะรับค่าจ้างกับใคร ซึ่งพรรคก้าวไกลตั้งแต่สมัยเป็นพรรคอนาคตใหม่ได้ยื่นต่อสภาเพื่อแก้ไขวันลาคลอดให้เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน โดยลาได้ทั้งพ่อและแม่และได้รับค่าจ้างไปแล้ว แต่เป็นที่น่าเสียดายเหลือเกินค่ะท่านประธานที่ไม่สามารถนำเข้ามาถกเถียงและพูดคุยกันในสภาแห่งนี้ได้ เนื่องจากถูกนายกรัฐมนตรีปัดตกไปแล้ว เพราะเป็นร่างการเงิน และนี่คือกรณีที่พร้อมมีบุตรนะคะ ยังไม่นับรวมถึงเรื่องสิทธิเสรีภาพที่ควรได้ของผู้หญิงในทุกคนในทุกสายอาชีพทุกวัยคือ สิทธิทำแท้งได้อย่างปลอดภัยเมื่อไม่พร้อมมีบุตรท่านประธานคะตัวดิฉันเองก็เป็นผู้หญิงและเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวด้วยค่ะเข้าใจดีค่ะว่าไม่มีผู้หญิงคนไหนหรอกอยากจะทำแท้งหากเขาพร้อมจริงๆซึ่งความพร้อมในที่นี้คือพร้อมในด้านสวัสดิการด้านความเป็นอยู่ด้านการทำงานที่มั่นคง ขนาดผู้หญิงที่ทำงานอยู่ในระบบใช่ว่าจะมั่นคงนะคะหากตั้งครรภ์อย่างที่ดิฉันได้กล่าวไปแล้วข้างต้น แล้วแรงงานหญิงที่อยู่นอกระบบล่ะคะ ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่กว่าจะหาความมั่นคงและเข้าถึงสิทธิการลาคลอดได้จากที่ไหนคะ การมีลูกหนึ่งคนใช้เงินเป็นล้านนะคะท่านประธานกว่าเขาจะเติบโตพร้อมที่จะไปใช้ชีวิตเป็นของตัวเองได้ ในหลายครอบครัวที่เลือกไม่ได้และต้องก้มหน้าหาเงินอย่างขัดสนมากยิ่งขึ้นทำให้คุณภาพชีวิตทั้งเด็กและคนในครอบครัวยิ่งแย่ยิ่งขัดสนมากขึ้นไปอีก คิดจะยุติครรภ์ก็ไม่ได้ เพราะผิดกฎหมายเป็นคดีอาญาทำให้หลายๆคนเนี่ยต้องพึ่งพาการทำแท้งเถื่อน ซึ่งถือเป็นการยุติครรภ์ที่ไม่มีความปลอดภัยทั้งสิ้น ผู้ต้องผู้หญิงต้องหลายคนหลายร้อยคนต่อปี เกิดการติดเชื้อในกระแสเลือดตกเลือดมดลูกทะลุหรือไตวาย เห็นไหมคะว่าการทำแท้งไม่ใช่เรื่องสนุกเลย เท่านั้นไม่พอค่ะ ยังมีความเชื่อต่างๆของสังคมเราว่าหากผู้หญิงคนไหนทำแท้ง ก็จะมองว่าเป็นการผิดบาปอย่างมหันต์ การที่มีกฎหมายอาญามาตราสามศูนย์หนึ่งออกมานี้จึงเป็นการตอกย้ำและยัดเยียดความผิดบาปให้แก่ผู้หญิงเข้าไปอีก และบุคลากรทางการแพทย์ก็ไม่ค่อยมีใครอยากช่วยเหลือในการทำแท้งแม้หญิงผู้นั้นจะสามารถเข้าถึงสิทธิยุติการตั้งครรภ์ได้ก็ตามเพราะความเชื่อเรื่องบาปกรรมและการจองเวรที่เราเชื่อกันมาอย่างยาวนานจึงเป็นการตอกย้ำซ้ำเติมและตีตาผู้หญิงเข้าไปอีก เพราะฉะนั้นการแก้ไขกฎหมายอาญามาตราสามศูนย์หนึ่งที่ขัดกับรัฐธรรมนูญอีกทั้งยังจำกัดสิทธิเสรีภาพของผู้หญิงยังคงไม่เพียงพอค่ะท่านประธาน ควรสร้างการถกเถียงรวมถึงการให้ข้อมูลแก่สาธารณะที่มากยิ่งขึ้นจึงควรเกิดขึ้นไปพร้อมๆกันกับการแก้ไขกฎหมายฉบับนี้ และในการแก้ไขกฎหมายให้สิทธิ์ในการยุติการตั้งครรภ์แก่ผู้หญิงไม่ควรกำหนดอายุครรภ์ที่สิบสองสัปดาห์เนื่องจากอะไรคะเนื่องจากในแต่ละเดือนความพร้อมและสภาพร่างกายของบุคคลนั้นๆไม่เท่ากัน เขาอาจเกิดภาวะหรือปัจจัยที่ทำให้ไม่พร้อมในเดือนท้ายๆของการตั้งครรภ์ก็เป็นได้ ถ้าเรานำกำหนดอายุครรภ์ที่ต่ำเกินไปเท่ากับว่าเป็นการยกเลิกการจำกัดสิทธิ์หนึ่งแต่ไปจำกัดอีกสิทธิ์หนึ่งแทน หลักการในการแก้ไขกฎหมายทางนี้ก็ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีค่ะ แต่สิ่งที่ต้องปรับคือกำหนดระยะเวลาการยุติการตั้งครรภ์ที่หลายสัปดาห์มากขึ้น เนื่องจากสภาวะแวดล้อมและสภาวะร่างกายของผู้หญิงแต่ละคนนั้นไม่เหมือนกัน จึงจะถือเป็นการสร้างทางเลือกบนความจำเป็นให้กับผู้หญิงได้มากขึ้น เพราะไม่มีผู้หญิงคนไหนที่อยากจะตั้งท้องเพื่อไปทำแท้งหรอกค่ะ ดิฉันจึงเห็นด้วยในหลักการแต่ขอให้พิจารณาเพิ่มเติมเรื่องอายุครรภ์ตามร่างพรบของพรรคก้าวไกลค่ะ ขอบคุณค่ะ